สวัสดีครับวันนี้มาพบกับไอเวียอีกแล้วนะ เช่นเคย เพราะว่าผม บอกว่าจะลงคลิปได้สามคลิปในต่อวันหนึ่งนะ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าจะลงอัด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 อย่างเดียวเลยนะ มันไม่ใช่ นะผม อุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย แจกฟรีๆเลยเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่ใช่สิ ก็กลายเป็นสิบสี่ใบโอ้โหดวงดีแล้วไง ขอรับของก่อนนะครับ เฮ้ย ตอนแรกผมนึกว่าวงลงนะ นายจริงว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห นะใส่ไปก่อนนะ ชอบก็ชอบไปชอบก็ชอบไป ไม่เอาค่อยหาเรื่อง โอ้โห ของฟรีมีในโลกนะครับทำเป็นเล่นไปนะครับ โอ้ดู โอ้ดูดิ ดูท่านผู้ชม กระผมยังมีไอคอนราชาเกลือเลยนะ กระผมยังมีไอคอนราชาเลยนะครับ เฮ้ยวันนี้ผมสุ่มได้ดวงดีว่ะ นะ มีไอคอนราชาด้วยแจ๋ว เดี๋ยวรับตัวเหลืองไป มีอะไรอีกลูกพี่ โอเค นะ รับให้หมดเลยนะครับ แค่ของอะไรที่เรายังไม่เอาโอ้ ไป อย่ามัวแต่รอช้า โอ้ตัวซ้ำเลยเนี่ย โอ้โห ผมมีไอคอนราชานะครับเชื่อดู โอ้สุ่มได้แต่ของเกลือเกลือนะครับ ไอคอนผมเนี่ย ตอนนี้อาวุธมักซิมัมผมก็เลเวลสองนะแต่ผมจะเอาบูไฟเยอะกว่านะผมก็ชุม ผมชอบเขานะ โอ้ไอคอนราชา มันต้องเหมาะกับแม็กสายฟ้าอย่างเดียวนี่ ยิ่งเท่ ใส่ก็ยิ่งเท่ ได้เศษดาบอะตอมิกมาด้วย ทำไมมันโหดจัง เฮ้ย ได้รับฟรีเลยเหรอ เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวผม ขอไปดูเซิร์ฟเวอร์เก่าผมหน่อยนะครับ ว่าเซิร์ฟเวอร์เก่าผมมีอะไรบ้างเนาะ ขอไปดูเซิร์ฟเวอร์เก่าก่อนนะ เซิร์ฟเวอร์นี้ ใกล้ขึ้นเลเวลสี่สิบแล้ว แล้วตอนนี้ตัวดำกาโร่ก็มาแล้วด้วย ยังไม่ทันได้สุ่มอันนี้เลย นะ แป๊บเดียวท่านผู้ชม รอมันแป๊บเดียวแค่นั้นนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ผม กำลังเข้าเซิร์ฟเวอร์เก่าผมนะ อุ๊ย อุ๊ย ทำไมเซิร์ฟเวอร์เก่ามันดีจังวะ นี่ โอ้มีทีมฟรีแจกฟรีกันเลยทีเดียว นะฮะโอ้โห ทำอะไรแล้วนะครับ แจกฟรีแจกนำขนาดนี้ ข้าว่า ให้เจ้าไปเติมเงินเลยดีกว่า เงี้ย ทำเป็นเล่นไป นะครับ เดี๋ยวอุ้ย เฮ้ย ชิดขี้ นี่แต่ของเกลือๆนะครับ ไม่อยากจะเชื่อ นะฮะ รับของก่อนนะครับ ดูบู ตอนแรกนึกว่าองค์ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นเซิร์ฟเก่าผมอยู่นะครับ ได้แต่ของเกลือๆไก่ๆครับ ไม่อยากจะเชื่อเหลือเชื่อ เดี๋ยว ทำเหลือเชื่อสักนิด ตอนนี้ ผมก็จะสะสมเงิน ว่าอย่างไรดี นี่ เป็นไง ได้มาหกตัว นี่รับไปเลยโอ้ รับไป รับไปเลย ปาทุน โอ้ ดูโปรไฟล์ผมนะรีวิวเท่าไหร่โอ้โห โคตรเทพ นะฮะ ขนาดผมยังไม่ทันได้ไปดูหลายวันเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตัวใบหนึ่ง เปิดให้ได้ดาวออกนะซูมิ เฮ้ยไม่ได้ โอเค ได้แต่ตัวไกลๆนะเราอะ เรียบร้อยรับไปแล้ว ถ้าผมเลเวลสิบสิบ ไม่ใช่สิถ้าผมเลเวลสี่สิบทุกคนว่ามันจะดีไหม ผมก็ว่าดีอยู่เหมือนกันนะ โอ้สิกิยูเต็นกูจีกูจี There's a magic. อืมคือเซิร์ฟเวอร์นี้มันจะไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะตรงที่มันไม่ได้สูงแค่ใบหนึ่งนี่เองนะครับ ดี สูงใบหนึ่งไว้ได้ออก ปล่อยไป ตอนไหน One punch man โวจะเข้าครับ ผมยังไม่ทันได้คิดโอ้โหเกลือ ได้ เอส อาร์ นะครับผม นี่เป็นตัวที่ผมยังไม่ได้หนีเลย โอ้โห มีแล้วนี่ จะเอามาทำไมวะ เอาแล้วไปแล้วนะครับ